วันนี้หั่นผักให้น้องเต่า น้องเต่าก็มารอกินนะครับ น้องเต่าก็มารอกิน เขาหิวแต่เช้าเลย หั่นถั่วฝักยาวแล้วก็ใบผักบุ้ง ครับ น้องเต่า นางหิว นางหิว รอกินเหรออ่ะ รอกิน ชิ้นใหญ่ ชิ้นใหญ่ไม่ต้องกิน กินชิ้นเล็ก มัมๆนะ น่ารัก